เราไม่มีทางให้อภัยคนแบบแกเป็นอันเด็ดขาด อย่า แกทำให้ฉันโกรธแล้วนะฟรีเซอร์ ไปลงนรกซะฟรีเซอร์ อย่า ฮะ เฮีย จัดการฉันเหมือนกับมนุษย์คนนั้น แกหมายถึงคุริลินอย่างนั้นหรอกเหรอ แกหมายถึงคุริลินอย่างนั้นหรอกเหรอ อย่า ฮ่า อย่า ฮึ จ้า ย่า จะลุกขึ้นมานะ หมอบลงไปแซ่